สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ saladcreator Podcast คุณอยู่กับนุชนิพรัตน์สิ้นทุกข์ค่ะ อี พี ห้า นี้นะคะ นุชจะมาอัปเดตแอปสั่งอาหารออนไลน์ใหม่ล่าสุดค่ะ ชื่อว่า Robinhood เป็นแอปจากธนาคาร เอส ซี บี นะคะ ที่จุดเด่นโดนใจสุดๆ ก็คือว่าไม่เก็บค่า จี พี ร้านอาหารค่ะ ค่า จี พี นะคะ ฟังกี่ทีก็เจ็บ นุชเข้าใจร้านอาหารเลยนะคะ โดยเฉพาะร้านขนาดเล็กที่ไม่ได้กำไรอะไรมากมาย เพราะว่าอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยได้กินของดีราคาไม่แพง แต่พออยากจะ Delivery บ้างเนี่ย มาโดนค่า จี พี โหดๆ ก็หน้ามืดเหมือนกันนะคะ โหดขนาดไหนก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สมมุติว่าอาหารเราราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็ต้องเสียค่า จี พี ตรงนี้ให้กับแอปนั้น สามสิบ บาทค่ะ ถ้าอาหาร ห้าสิบ บาท ก็ต้องเสียค่า จี พี สิบห้า บาทค่ะ สมมุติข้าวผัดกะเพราราคา สี่สิบ บาท ก็ต้องเสียค่า จี พี ประมาณ สิบสอง บาทค่ะ ซึ่งมันเหมือนยกกำไรให้กับแอปนั้นๆเลยนะคะ เพราะว่าร้านพวกนี้ไม่ได้กำไรอะไรเยอะเลยค่ะ ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากทีเดียวค่ะ แต่ถ้าเราไม่เข้าร่วมเสียค่า จี พี เนี่ย ก็คือค่าส่งจะกลายเป็นแบบสูงไปเลยนะคะ ถ้าคนที่สั่งอาหารเป็นประจำเนาะ จะรู้ค่ะว่าถ้าค่าส่ง สิบ บาท คือร้านนั้นน่ะเข้าร่วมโครงการเสียค่า จี พี นะคะ แต่ถ้าค่าส่งแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ คือร้านนั้นเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมเสียค่า จี พี แต่คนที่เป็นลูกค้าเนี่ยก็จะไม่ค่อยเลือกค่าส่งสูงๆ เขาก็จะไม่สั่งนะคะ ทำให้ร้านที่ไม่เข้าร่วมเสียค่า จี พี เนี่ยก็มียอดสั่งน้อยนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ คือระยะเวลาในการจ่ายเงินค่าออเดอร์ให้กับร้านอาหารเนี่ย บางแอปก็มีช่วงเวลาค่อนข้างนานนะคะ ที่จะจ่ายเงินให้ ก็คือว่าเงินจะอยู่ที่ระบบของแอปนั้นๆก่อนนะคะ กว่าจะจ่ายให้เราก็จะใช้เวลาระยะหนึ่ง อาจจะเป็น เจ็ด วัน สิบสี่ วัน อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งร้านอาหารบางร้านเนี่ยต้องการใช้เงินสดในการหมุนเงินในแต่ละวันนะคะ ดังนั้นทาง เอส ซี บี ค่ะ ก็เลยเกิดความคิดในการสร้างแพลตฟอร์มที่ตอบโจทย์ผู้ประกอบการนะคะ จึงเกิดเป็น Robinhood ค่ะ จุดขายของเขาก็คือไม่เก็บค่า จี พี และร้านอาหารได้รับเงินภายใน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ นุชก็ได้ไปดูข้อมูลนี้นะคะ จากเว็บไซต์ของทาง เอส ซี บี เลยค่ะ ทีมงาน เอส ซี บี ได้รวมตัวกันเพื่อสร้างแอปนี้นะคะ ปกติเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ ห หกถึงสิบสอง เดือนในการพัฒนา แต่เขาบอกว่าเขาสามารถทำให้เสร็จได้ภายในเวลา สาม เดือนค่ะ เพราะว่าเขาใช้ทรัพยากรที่ธนาคารมีอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นร้านอาหารที่อยู่ในเครือข่ายจากโครงการแม่มณีนะคะ ทางทีมงานนะคะยังบอกอีกว่าด้วยความที่เป็นธนาคารทำให้ระบบการจ่ายเงินสามารถทำได้เร็วค่ะ เขาตั้งเป้าว่าจะจ่ายภายใน หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากปิดออเดอร์นะคะ เงินจะเข้าบัญชีทั้งร้านค้าแล้วก็ผู้ส่งสินค้าค่ะ โดยระบบรับจ่ายเงินจะเป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดนะคะ ไม่มีเงินสดค่ะ สิ่งที่ Robinhood จะทำนะคะ ก็คือช่วยสนับสนุนให้ผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ยอยู่รอดในตลาด Delivery นะคะ โดยที่ทางร้านอาหารไม่ต้องลดคุณภาพหรือว่าลดปริมาณอาหาร ลูกค้าก็จะได้รับสินค้าในคุณภาพและปริมาณ เช่นเดียวกับการทานที่หน้าร้านนะคะ ทาง เอส ซี บี นะคะ บอกว่าโครงการนี้เริ่มต้นจากการเป็น ซี เอส อาร์ ที่ทำเพื่อสังคมนะคะ ในอนาคตเนี่ยถ้าแพลตฟอร์มนี้ตรงใจร้านค้านะคะ แล้วก็ตรงใจลูกค้าเนี่ยมีฐานลูกค้าที่ใหญ่พอก็อาจจะทำมากกว่าเรื่องอาหาร อย่างเช่นการปล่อยสินเชื่อให้กับสมาชิกที่อยู่บนแพลตฟอร์มค่ะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับค่าธรรมเนียมในการสั่งอาหารนะคะ แอป Robinhood ค่ะ เปิดให้บริการแล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา คาดว่าช่วงเริ่มต้นจะมีร้านค้าประมาณ สองหมื่น ร้านค่ะ โดยจะให้บริการทั่วประเทศแต่เน้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลก่อนค่ะ สำหรับแฟนคลับ saladcreator นะคะ ที่สนใจอยากจะสมัครนะคะ ก็สามารถสมัครได้ สาม ช่องทางค่ะ ก็คือสาขาของ เอส ซี บี นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ค่ะ คือ onboard dot robinhood dot in dot th ค่ะ แล้วก็ call center ของทาง เอส ซี บี นะคะ ทาง เอส ซี บี นะคะ เขาก็สรุปเป็น แปด เรื่องน่ารู้ของแอป Robinhood นะคะ คือข้อที่หนึ่งคือให้บริการโดยธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ สอง คือเปิดให้บริการสั่งอาหารได้ในปลายเดือนกรกฎาคมนะคะ ที่ผ่านมา สาม ไม่หักค่า จี พี แต่ค่ะ แต่ฟังดีๆนะคะ จะมีการเก็บเงินช่วยเหลือค่าขนส่ง Logistics Service ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยนำไปลดตรงให้กับยอดการสั่งออเดอร์นั้นให้ลูกค้า สี่ ร้านอาหารสมัครได้ฟรีไม่มีค่าสมัคร ห้า ก็คือได้เงินเร็วภายใน หนึ่ง ชั่วโมง หก คือเข้าถึงสินเชื่อของธนาคารเพื่อขยายธุรกิจได้ง่ายขึ้น เจ็ด ช่วงแรกเปิดให้บริการในเขตกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ ข้อที่ แปด ก็คือร้านอาหารสามารถสมัครเพื่อขึ้นบนแอปได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม saladcreator ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพจิตแจ่มใส สุขภาพกายแข็งแรง ขอบคุณค่ะ